อ่ะ
ไซนัสกับภูมิแพ้ต่างกันไหมคะ
ต่างกันโรคภูมิแพ้จมูกอักเสบมันก็คือเกิดปฏิกิริยาที่ไวเกินของร่างกายคนเราต่อสารก่อภูมิแพ้ เช่น เมื่อไหร่เราไปเจอสิ่งกระตุ้น ไรฝุ่น ขนหมาขนแมว ร่างกายก็จะเกิดปฏิกิริยาหลั่งสารเคมีออกมา ทำให้เกิดการบวมในจมูก มีคัดจมูก น้ำมูกไหล เป็นอย่างนี้สักพักหนึ่งเป็นหายหายสักระยะหนึ่งก็จะทำให้เกิดมีอาการน้ำมูกขังในโพรงไซนัส อีกสักระยะหนึ่งก็อาจจะเกิดการอักเสบติดเชื้อตามมา เรียกได้ว่าไซนัสก็คือภาวะแทรกซ้อนของโรคภูมิแพ้นั่นเองค่ะ การรักษาไซนัสจะมีการรักษา 2 อย่าง อันแรกก็คือการรักษาด้วยยา อันที่ 2 ก็คือการรักษาด้วยการผ่าตัด เราจะใช้เทคนิคการผ่าตัดที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือเราจะเรียกว่า Full House Endoscopic Sinus Surgery การรักษาวิธีนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ระบายน้ำมูกหรือว่าหนองที่ขังอยู่ในโพรงไซนัสได้ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ ให้เข้าไปในทั่วถึงทุกโพรงไซนัสได้ ลดอาการเกิดไซนัสซ้ำลดโอกาสกลับมาผ่าตัดไซนัสเป็นครั้งที่ 2 ได้